สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ รายการ Business Talk วันนี้เราจะพูดคุยถึงโอกาสและการลงทุนนะครับในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลก ซึ่งยังคงผันผวนอยู่ แล้วก็ตลาดเงินตลาดทุนยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับในปี สองพันสิบสาม นี้นะครับ ล่าสุดมานี้ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ได้ออกมาเตือนนะครับว่าเศรษฐกิจโลกก็ยังคงอ่อนแออยู่นะครับปีนี้ถึงปีหน้านะครับ แล้วก็นายจอร์จ โซรอสก็เพิ่งจะออกมานะครับในการประชุมที่ของ World Economic Forum ที่ดาวอสนะครับออกมาว่าดอกเบี้ยอาจจะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับในช่วงปลายปีนี้หลังคือหรือว่าครึ่งหลังของปีนี้ถ้าหากว่าเศรษฐกิจของอเมริกามีแนวโน้มที่จะฟื้นขึ้นนะครับทางประธานาธิบดีของรัสเซียนะครับนายวลาดิเมียร์ปูตินออกมาเตือนถึงการทำสงครามทางด้านการเงินนะครับโดยทาง Federal Reserve ของนิวยอร์กทาง Federal Reserve ของสหรัฐอเมริกาและทาง Bank of Japan ของญี่ปุ่นได้ทำนโยบาย คิว อี ออกมานะครับและทางผู้นำของเยอรมันก็ออกมาในทางเสียงเดียวกัน ท่ามกลางตลาดโลกที่ไม่มีความแน่นอนในขณะนี้โอกาสของการลงทุนจะเป็นอย่างไรในวันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับแขกมารับเชิญของเราเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินและการลงทุนนะครับท่านแรกที่ผมขอแนะนำอยู่ในรายการของเราก็คือคุณมาร์คแมทธิวส์นะครับซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยของ Julius Baer นะครับอยู่ที่สิงคโปร์ครับสวัสดีครับคุณมาร์คครับ
สวัสดีครับคุณธนง
อีกท่านหนึ่งต่อไปนะครับก็คือซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบลจ.วันนะครับซึ่งคือคุณดรวินนะครับอุดมรัชตะวณิชครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอเริ่มต้นที่คุณมาร์กก่อนนะครับได้ข่าวว่าพูดภาษาไทยเก่งกว่าเก่งกว่าคนไทยอีก
ผม ผมหวังว่าคุณธนงไม่โมโหเดสะดวกภาษาอังกฤษ
ครับก็ภาษาไทยก่อนถ้าเกิดภาษาช่วงไหนถ้าไม่คล่องก็ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็อยากจะให้คุณมาร์คช่วยวาดภาพให้หน่อยว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะเป็นอย่างไรและก็ภาวะของการลงทุนในตลาดต่างๆนี่จะมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนครับ
Mm-hmm. I think this is a year of recovery, and uh, the reason I say that is if you look at the uh, exports from Korea and Taiwan, which are like canaries in the coal mine mm-hmm. for global growth, they're picking up quite strongly mm-hmm. in December. Mm-hmm. So uh, I think the European uh, crisis is gone, mm-hmm. and I think that Europe is still in a recession, but mm-hmm. the European economy is going to get better this year. Mm-hmm. The U S will continue to grow very slowly. Mm-hmm. And then China, China, which last year was slowing down, slowing down, slowing down, uh, is now starting to improve. So the global backdrop looks good, it looks okay.
ครับคุณมาร์คบอกว่าปีนี้จะเป็นปีแห่งการฟื้นฟูของเศรษฐกิจนะครับดูและได้จากตัวเลขการส่งออกของทางประเทศเกาหลีที่มีการฟื้นขึ้นมาแล้วก็คิดว่าทางยุโรปคิดว่าปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอาจจะจบไปแล้วนะครับอาจจะมีการฟื้นค่อยๆฟื้นขึ้นมาส่วนสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจก็ฟื้นทางประเทศจีนเองก็คิดว่าเศรษฐกิจก็ฟื้นครับเพราะฉะนั้นโดยรวมนะคุณมาร์คมองเห็นค่อนข้างที่จะดีนะครับ กับกับภาวะเศรษฐกิจโลกครับดรวินครับมองยังไงครับ
จริงๆ ในแง่ของบลจวันนะครับ เราตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ เรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะผันผวนก็จริง แต่อยู่ในเทรนด์ที่ดีขึ้นในช่วง สาม ปีนี้ก็คือ สองพันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ย
ครับ
จะดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ เหตุผลหลักที่เรามองว่าดีขึ้นต่อเนื่องในทุกภูมิภาคเนี่ยคือเม็ดเงินนะครับที่ธนาคารกลางเนี่ยที่เอาใช้เป็นภาษาเทคนิคคือ monetary policy เนี่ย
ครับ
ใช้ในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจตลอด ซึ่งเม็ดเงินที่กระตุ้นตั้งแต่ สองพันเก้า เนี่ยจนถึง สองพันสิบเอ็ด เนี่ยเริ่มเห็นผลก็ตอนนั้นพอดีนะครับ
ครับ
เราก็นับดูว่าตั้งแต่ สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ที่อัดฉีดกันมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็นับถอยหลังไปอีก สาม ปี นี่คือผมว่าทำไมเรามองว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ในความดีเนี่ยเราไม่ได้มองว่าปัญหาที่เป็นต้นตอของเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะหมดลงนะครับอาทิเช่นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของยุโรปนะครับที่เราบอกว่าดีขึ้นเนี่ยมันก็คือแค่ดีขึ้นจากของที่เรียกว่าแย่
ครับ
ถึงขั้นแย่มากขึ้นมาเป็นแค่แย่ถึงแค่แย่น้อยหน่อยนิดเดียวนะครับซึ่งลักษณะนี้เนี่ย
ที่บอกดีขึ้นเนี่ยปัญหา fundamental เขาได้แก้อย่าง banking crisis เนี่ยแล้วก็ sovereign debt หรือว่าตัวหนี้ของภาครัฐเนี่ยได้มีการแก้อย่างครับ
นี่คือตัวที่เราบอกว่ามันยังไม่ได้แก้อะไรสักอย่างนะครับตัวที่ทำให้มันดูดีขึ้นเนี่ยคือแค่เม็ดเงินนะครับปัญหาตอนนี้อยู่ที่ว่านักการเมืองเนี่ยแล้วก็
ครับ
policy maker ในแต่ละประเทศเนี่ยอันนี้ไม่นับแค่ยุโรปนะครับในหลาย ๆ ที่เนี่ยพร้อมใจพร้อมใจในการจะแก้ขนาดไหนนะครับปัญหาของทางยุโรปเองที่เราเป็นกังวลนะครับเราไม่คิดว่ามันหายไปนะ
ครับ
ยังอยู่กับเราทางวันเองเรามองว่ายุโรปเนี่ยจะเป็นเหมือนญี่ปุ่น
อืม
slow down ไปเรื่อย ๆ แต่ก็เขาเรียกว่าไม่ไม่ตาย
ครับ
แต่เลี้ยงไม่โต
อืม
ใช้ภาษาอย่างนี้แล้วกันไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตเนี่ยปีสักประมาณ
อืมครับ
สิบ ปีนะครับ
อืม
เหตุผลหลักคือถ้าเราดูเขาไม่ได้แก้อะไรทั้งสิ้น
อืม
ตอนนี้ที่เขากำลังจะดีเบตกันหรือต้องเถียงกันเนี่ยคือเอ๊ะเงินที่ให้กรีซไป
อืม
เงินที่ให้ธนาคารของหลาย ๆ ประเทศไปที่มาขอเงินที่เรียก แอล ที อาร์ โอ ไปเนี่ย
ครับ
สรุปแล้วใครจะเป็นผู้ดูแล
อืม
แล้วธนาคารเนี่ยจะเป็น อี ซี บี ไหมที่ดูแลธนาคารทั้งหมดของทั้งยุโรปเลยพวกนี้เถียงกันไม่จบ
ครับ อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าเป็นเขาเรียกว่าบทต่อไปที่ต้องน่าติดตามของยุโรปนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตราบใดที่โลกมีเม็ดเงินนะครับเม็ดเงินเนี่ยสภาพคล่องเนี่ยยังไงก็สามารถช่วยเขาเรียกว่าบรรเทาเนี่ยความเจ็บปวดของเศรษฐกิจได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นมานะครับ
อืม
อย่างที่คุณมาร์คได้เรียนไปก็คือสำหรับเราเองเนี่ยเราก็ยังมองว่าปีนี้เอเชียนะครับเป็นปีที่น่าจะดีกว่าทั้งทางยุโรปและทั้งทางอเมริกานะครับ
อืม อืม
จริงๆถ้าเรียงตามประเทศเศรษฐกิจเนี่ยเราชอบเอเชียมากที่สุดในเอเชียเนี่ยที่น่าแปลกใจนะครับเราชอบไทยมากที่สุดด้วย
อ๋อเลยครับอ๋ออันนี้อันนี้ไม่ได้มี
นะครับเราชอบไทยมาก
bias นะครับ
ไม่มี bias ในประเทศนะครับคือเหตุผลที่เราชอบไทยเราไม่ได้บอกว่าไทยโตมากที่สุดนะครับแต่ในแง่ของ
<laughs> ไม่ได้มี bias ครับ ครับ
stability of growth หรือว่าความสม่ำเสมอ แล้วก็ความยั่งยืนของการเติบโตของไทยเนี่ย
ครับ
ในช่วงจากนี้นะครับต้องพูดตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยช่วงจากนี้อีกสามปีเนี่ยถ้ามีไม่มีปัญหาด้านการเมือง เรามองว่าเป็นอะไรที่ stable มากที่สุด
ครับ
เหมือนอย่างเช่นอินโด
ครับ
ทำเมื่อตั้งแต่ปี สองพันแปด
ครับคุณมาร์คครับคุณมาร์คบอกว่าเป็น year of recovery เป็น year ของการฟื้นเศรษฐกิจในเขตเศรษฐกิจหลักๆของโลกไม่ว่าอเมริกายุโรปหรือแม้แต่จีนเองก็จะดีขึ้นเนี่ยที่ไอตัวเม็ดเงินเนี่ยมันจะไหลไปที่ทางไหนที่ผ่านมาเราเห็นว่าเริ่มที่จะตลาดทางด้านเอเชียเริ่มจะร้อนนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดมันมีการฟื้นอย่างที่คุณมาร์คเชื่อเนี่ย direction ของ movement ของ capital หรือ investment มันจะ flow ไปในทิศทางไหนครับ
I think that um, It will go into China. Uh, I don't think China is the best place to invest. I think there's a, there's a, a quality uh, aspect of investing that is missing in China. Uh, the quality.
คุณมาร์คเชื่อว่าถ้าเงินจะไหลมาเนี่ยจะไหลเข้าไปในประเทศจีน ถึงแม้ว่าประเทศจีนอาจจะไม่ใช่ประเทศที่น่าลงทุนที่สุด แต่ยังมีบางส่วนที่น่าลงทุนครับเช่น
Because
เช่นอะไรนะ ครับ
I think that, you know, when you invest, you look at the economy of a country, but you also have to look at the quality of the companies. Mm. And uh, although China has very strong G D P growth, uh, generally the quality of the companies is bad. Mm. So although I think that a lot of money will go into China,
Isn't that contradictory? You have a a strong economy, but then very bad companies.
I think, you know, so the top line looks good, but the bottom line doesn't look so good. A case mm. in point, this year, although China's G D P growth will be about eight percent, mm. its E P S growth, its mm. earnings per share mm. growth, only about ten percent. Mm. But Thailand, I don't know, Kun Wen, what, uh, what you forecast for Thailand's G D P this year.
G D P for this year supposed to be five.
So five percent, yeah. Much less than eight percent. Mm-hmm. But in Thailand, uh, earnings per share growth should be about uh, fifteen percent, so much more than China.
ครับคุณมาร์กบอกว่าประเทศจีนเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูดีโดยรวมนะครับในระบบเศรษฐกิจอาจจะโต แปดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดถ้าดูตัวรายบริษัทแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะครับ อี พี เอส หรือว่า earnings per share นะครับหรือว่าตัวกำไรต่อหุ้นนะครับอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนประเทศไทยเนี่ย
Yes.
จี ดี พี ปีนี้เนี่ยโต ห้า เปอร์เซ็นต์
five percent. The E P S,
แต่ ว่าตัว อี พี เอส หรือว่า earnings per share หรือว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย ประมาณ
fifteen, eighteen percent.
สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งในแง่นี้ก็คือแสดงว่าตลาดของไทยเนี่ยก็คิดว่าน่าดึงดูดน่าสนใจมากกว่าประเทศจีนครับ Anything more to add?
Uh, well, I do like Thailand. I think that uh, the quality of the companies is good. Not every company, but I would say four out of five companies in mm. Thailand mm. are good companies. Mm. In, in, in China, I would say one out of five. Mm. So, um,
คุณมาร์คค่อนข้างที่จะชอบประเทศไทยนะครับคิดว่าคงอยู่ประเทศไทยมานานแล้วก็พูดเก่งแล้วก็
I,
<laughs> ชอบประเทศคือบอกว่าในสี่ สี่ในห้าบริษัทเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีนะครับมีคุณภาพส่วนในตรงข้ามกับประเทศจีนนะครับในห้าบริษัทเนี่ย
ตอนข้าม
แค่หนึ่งหนึ่งในห้าเท่านั้นเองที่ดีมีคุณภาพเนี่ย
ประมาณนั้น
So how can you pick the good ones out of the bad ones in maybe in China?
In oh, in China. Well, you know, I think that um, in China the problem is that the big companies are owned by the government. Mm. Uh, in fact, if you look at the top twenty companies in China, only two are private. Mm. All the other ones are over seventy percent owned. Mm. So one thing is
So they are being directed, you know, by, by the government.
they're being directed by the government, yeah.
Okay.
And uh, so one thing I think is to, to try to find good quality uh, private companies. And they do have them.
So this is good or bad? Because uh, it's uh, this is a success story of China so far.
Well, China has, uh,
Government-directed, you know, economy.
yeah, well, it, it worked, but now I think uh, it's not working so much anymore. And uh, but there are good companies in China. Like, uh, I'll give you just one example, Tencent.
which is the big internet company. That is up about uh, seven hundred percent uh, since two thousand eight, even though the Chinese market is down. So there are good companies in China, but not many.
คุณมาร์คตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งเกี่ยวกับประเทศจีนนะครับผมว่าประเทศจีนเนี่ยนโยบายเศรษฐกิจหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากจะอยู่ภายใต้การดูแลนะครับหรือว่าการบริหารของรัฐบาลนะครับก็คือใน ยี่สิบ บริษัทเนี่ยมีแค่ สอง บริษัทเท่านั้นเองซึ่งเป็นของเอกชนล้วนๆนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงมีบริษัทที่ดีอยู่นะครับชื่อเช่นบริษัทชื่อ
Tencent.
Tencent ซึ่งเป็นบริษัทอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นก็ขึ้นเตลิดเถิดเทิงเลยนะครับเจ็ดร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับที่ผ่านมานะครับดรวินครับเป็นยังไงฮะ มองดูทางภาคการต่างประเทศแล้วเนี่ยทางวันของเรานะฮะกองทุนเรามีอะไรที่ไปลงทุนที่ offshore หรือเปล่าฮะที่ที่ตลาดต่างประเทศที่เรามองดู
ในแง่ offshore นะครับกองทุนรวมของวันเนี่ยเราก็มี สามสี่ product นะครับก็สอง product เด่นที่ปีนี้เนี่ยที่ทางวันเนี่ยแนะนำให้นักลงทุนไปลงทุนนะครับอันแรกเนี่ยเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเอเชีย
ครับ
นะครับที่เรียกว่า Asian Bond นะครับ
อืม
เรามองว่าในแง่ของความมั่นคงเนี่ยของรัฐบาลในประเทศเอเชียทั้งหลาย ตั้งแต่เกาหลีลงมาถึงประเทศไทยลงมาถึงอินโดเนี่ยมีความมั่นคงทางด้านความสามารถชำระหนี้มากกว่ายุโรป
เรตติ้งกำลังดีเครดิตกำลังดี
ต้องพูดว่าเรตติ้งต่ำกว่าแต่ในแง่ของเขาเรียกว่า
อืมเรตติ้งต่ำกว่าในแง่ความเป็นจริงใช่ไหมครับ
ในแง่ความเป็นจริง แต่ว่า outgoing เนี่ยเราเนี่ยมีความเขาเรียกมีความสม่ำเสมอมีความมั่นคง
ครับ
มากกว่ายุโรปแล้วก็สหรัฐ
ครับ
นะครับก็ดูง่ายๆคือหนี้สาธารณะที่พวกเราแต่ละประเทศเนี่ย
ครับ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อย่างอินโดนีเซียไม่น่าเชื่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้เป็นจุดเลยที่เราบอกว่าอยู่ค่อนข้างดี แล้วก็ความมั่นคงค่อนข้างสูง
ครับ
เราเลยแนะนำไอ้ตัว Asian Bond นะครับ
อืมครับ
อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เรามีก็คือประเทศจีน
เออนิดนึงฮะดอกเบี้ยมันไม่ค่อยจะเท่ากันนะครับอย่างอินโดนีเซียในดอกเบี้ยค่อนข้างจะสูงอย่างของไทยค่อนข้างอ่าเพราะฉะนั้นเองบอนด์เขากับบอนด์เรานี่อันไหนจะน่าสนใจมากกว่ากันครับ
ก็ประมาณแปดเปอร์เซ็นต์ ของไทย ต้องพูดเรามองเป็นภาพรวม สอง อันนะครับเราพูดถึงการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยสำหรับนักลงทุนไทยนะต้องมอง
ครับ ครับ
สอง มิติ
ครับ
มิติแรกคือตัวสินทรัพย์ก่อน อย่าง Asian Bond ก็คือดูพันธบัตรประเทศนั้นมีปัญญาจ่ายเงินเราไหมอยู่สูงพอไหม
อืม
อีกมิติหนึ่งคือค่าเงิน
อืม
แล้วค่าเงินของเขาเมื่อเทียบกับค่าเงินเขาเรียกว่า base currency ที่เราไปลงทุนอย่าง ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าค่าเงินซิงดอลลาร์เป็นยังไง ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราคิดรวมไปรวมมาแล้ว มันก็ยังคุ้มการลงทุนในประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
ในแง่ของพันธบัตรเมื่อเปรียบเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลไทย
อืม ครับ
นี่เขาแนะนำไป
ครับ
อีกอันนึงเนี่ยเรามองว่าเป็น opportunity อย่างที่คุณมาร์กบอก เศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะแบบประมาณดูมีแนวโน้ม bottom ขึ้นนะครับ
อืม
ตัวหลักๆที่เราดูเนี่ยก็คือการส่งออก ภาคการผลิต
อืม
ภาคการบริการ และภาคการบริโภคของจีนดีขึ้นหมด
ครับ
เราแนะนำนักลงทุนเนี่ยเข้าไปซื้อแทนที่ซื้อบริษัทที่เป็นหุ้นเล็ก ๆ ของจีนนะอย่างที่คุณมาร์กบอกมันก็หายาก
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเขาเรียกว่า corporate governance ของเขาว่าบริษัทมันจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนขายได้ร้อยกำไรเหลือบาทเดียวอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ
อืมครับ อืม อืมอืม
เราก็แนะนำให้ไปซื้อบริษัทใหญ่ๆ ที่อยู่ในดัชนีใหญ่ๆ
อ๋อครับ
อย่างไอตัว เอช เอส ซี อี ไอ นะครับซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่สุด ยี่สิบห้า บริษัทแรกของจีน
ครับ
ก็อันเนี้ยเราแนะนำว่าในช่วงนี้เหมาะมากๆสำหรับการเก็บสะสมลงทุน
อืม
นะครับดูง่ายๆดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตเนี่ยถ้าเขาต่ำกว่าประมาณ สองพันสองร้อย เราก็ค่อยๆแนะนำให้เก็บ
ครับ
เรามองว่าปีนี้ถ้าจีนดีขึ้นเดี๋ยวมันน่าขึ้นไปต่ำกว่าสูงกว่า สองพันห้าร้อย จุดได้
อืม
อันนี้ก็เป็น สอง ตัวใน offshore ที่เราคิดว่าดูดี
อืม
นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางวันเองเราก็มองว่า offshore asset นะครับ คนที่จะไปลงทุนเนี่ยควรจะต้องมีความเข้าใจทั้งในมิติของ
อืม
asset เอง
อืม
และในมิติของค่าเงิน
อืม
คุณอาจจะบอกว่า
แต่ว่านักลงทุนเขาก็บอกเขาเชื่อถือในบริษัทจัดการกองทุนรวมที่จะดูแลแทนให้เขา เพราะว่าเวลาตั้งกองทุนอะไรต่างๆขึ้นมา
เรา
เช่น Korean Fund นะฮะหรือว่า Indian Fund China Fund เนี่ยเขาก็เชื่อมั่นนะฮะว่าบริษัทจัดการกองทุนรวมดูแลเขาแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรมากก็ซื้อหน่วยลงทุนไป
และนี่อาจจะเป็นความเข้าใจผิดนะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมวันเนี่ยถึงให้ความสำคัญในจุดนี้
อืม ครับ
เราจะไม่แนะนำนักลงทุนให้บอกว่าเฮ้ยตัวนี้ผลตอบแทนดีซื้อไปเถอะ เราจะไม่ใช้คำพูดแบบนี้
อืม ครับ
เราจะบอกว่าตัวนี้มันมีดีตรงที่อย่างที่ผมได้เรียนไปมีดีตรงที่ หนึ่ง มีดีตรงที่ สอง มันเหมาะกับคุณไหมนี่คือการทำ risk profile
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมมองว่าสำหรับคนที่จะไป offshore ทุกคนเนี่ยต้องดูดีๆเพราะมีความสำคัญ
ครับครับแล้ว
นะครับ
offshore ที่ยุโรปล่ะครับหรือว่าตลาดอเมริกาเป็นยังไงบ้างฮะ
offshore ที่ยุโรปเนี่ย ถามผมนะครับความน่าสนใจค่อนข้างดีเหตุผลที่ดีเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นเหตุผลที่ดีคือเป็นเพราะมันถูก
ครับ อืมแล้วบางตัวมันดีใช่ไหมบาง sector ดีครับ
นะครับ บางตัวมันก็ดีแล้วก็ถูก ข้อสำคัญคือว่าแทนที่จะซื้อทั้งตลาดสำหรับยุโรปสำหรับสหรัฐเราแนะนำให้ซื้อเป็นรายตัว
อืม
เนื่องจากว่าประเทศพัฒนาแล้วพวกนี้เนี่ยสหรัฐญี่ปุ่นยุโรปเนี่ย corporate governance ดี มาตรฐานทางด้าน accounting สูง มีการควบคุมที่ดี คุณไปเลือกได้วิเคราะห์ให้ถูก
ครับ
อย่าซื้อทั้งตลาดเพราะตลาดจะไม่ค่อย perform
อ๋อครับ
นะครับ
ครับคุณมาร์คครับเมื่อกี้คุณมาร์คพูดเรื่องจีนพูดเรื่องประเทศไทยยังไม่ได้แตะเกี่ยวกับยุโรปหรือว่าอเมริกาเลยโอกาสของการลงทุนในสองตลาดยุโรปหรือว่าอเมริกาเป็นอย่างไรครับ
Well, um, you know, I think what we both said, uh, we have in common, Doctor Nguyen and myself, is this idea that you should invest in companies, not countries. So even if the United States has low growth, there are great companies there, mm-hmm. like McDonald's is a great company. Uh, Coca-Cola is a great company. So is General Electric. Mm-hmm. So even if the United States economy uh, grows quite slowly, which we think it will, uh, there are still good companies to invest in there. In Europe, uh, I think what is interesting now uh, is that the crisis has gone away, and there are some good quality uh, multinational companies, mm-hmm. like in France, for example, uh, Total, Veolia, uh, France Telecom. Mm-hmm. These are, these are global companies, but because they're listed in that country, they're very, very cheap.
ครับ
So I like uh, good quality companies in both of those places.
ครับคุณมาร์กก็เห็นคล้ายๆกับดรวินนะครับที่ยังมองว่ายังมีบริษัทนะครับในอเมริกากับยุโรปก็ยังมีโอกาสที่ยังเติมเติบโตดีที่อเมริกาก็คือโค้กอย่างบริษัทอย่างโค้กคาโคล่านะครับที่
McDonald's.
แมคโดนัลล์ที่ยุโรปอย่างเช่นในฝรั่งเศสก็คือบริษัท Total นะครับบริษัทน้ำมันนะครับแล้วก็ France Telecom อะไรอย่างเงี้ยโอกาสดีครับโอกาสหน้าโอกาสช่วงต่อไปนะครับเราจะกลับมาคุยกันใหม่นะครับถึงเรื่องการจัดพอร์ตการบริหารการลงทุนของของจากสายตาของผู้เชี่ยวชาญทั้งคู่ครับ